เงินเดือน 10,000 บาทก็สามารถสมัครบัตรกดเงินสดได้ KKP Cash Card ยืมแล้วคืนได้ทันทีสะดวกสุดๆ เหมาะสำหรับคนช็อตบ่อยๆ นะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อและการออมเป็นหลักนะครับ ใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อหรือการออมเนี่ยสามารถกดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับบัตรกดเงินสด KKP Cash Card นะครับก็เป็นสินเชื่อหมุนเวียนของธนาคารเกียรตินาคินนะ สมัครได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เงินเดือนเริ่มต้นแค่ 10,000 บาทก็สามารถสมัครได้แล้วนะ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีค่าธรรมเนียมในการกดเงินด้วยนะครับชำระขั้นต่ำเพียง 5% หรือ 500 บาทเท่านั้นนะ และสินเชื่อหมุนเวียนบัตรกดเงินสดเนี่ยมันจะมีข้อดีนะครับ เพราะว่าเมื่อเราสมัครแล้วนะ เราต้องการเงินเมื่อไหร่เราสามารถกดเงินมาใช้ได้ทันทีเลย เหมาะสำหรับคนที่แบบช็อตบ่อยๆนะครับ ปลายเดือนเงินไม่มีเงินไม่พอชักหน้าไปถึงหลังเนี่ย บัตรกดเงินสดช่วยได้นะครับ แล้วก็ ยืมเสร็จพรุ่งนี้คืนอะไรแบบนี้บัตรกดเงินสดก็ทำได้สะดวกมากๆเลยนะครับ เพราะเขาคิดดอกเบี้ยเป็นรายวันนะ แถมยังมีพวกโปรรับเงินคืนผ่อน 0% ประมาณ 12 เดือน 24 เดือนด้วยนะครับ ยังไงต้องลองไปติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับ และที่สำคัญนะครับทำงานแค่ 1 เดือนก็สามารถสมัครได้เลยนะ แต่มีข้อแม้เพิ่มเติมคือเงินเดือนต้อง 15,000 บาทขึ้นไปเท่านั้นนะครับสำหรับเรื่องความไวในการอนุมัตินะครับ หลังจากสมัครผ่านเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ เพื่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลนะครับ อาจจะมีการนัดเจอกันนะครับ เพื่อส่งเอกสารหรือว่าให้ไปที่ธนาคารนะ หรือว่าอาจจะมี Messenger เนี่ยมารับเอกสารที่เรานะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกยังไงนะ และเมื่อธนาคารได้รับเอกสารครบเรียบร้อยแล้วนะครับ จะใช้เวลาอนุมัติประมาณ 3-7 วันทำการนะครับ และเมื่ออนุมัติผ่านแล้วนะ คุณจะได้รับบัตรเครดิตภายใน 3-7 วันทำการทีนึงนะครับ ซึ่งธนาคารนะเขาจะส่งมาให้คุณอีกทีนึงสำหรับจุดเด่นที่เขาโฆษณาไว้ที่หน้าเว็บนะครับ ก็คือครบจบในบัตรเดียว ฟรีค่าธรรมเนียมในการเบิกถอนเงินสด ฟรีค่าธรรมเนียมรายปีชำระเงินคืนขั้นต่ำเพียง 5% ของเงินต้นดอกเบี้ย หรือว่าไม่ต่ำกว่า 500 บาทนะครับ สมัครง่ายเงินเดือนแค่ 10,000 บาทก็สามารถสมัครได้นะครับ และสำหรับจุดเด่นที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับก็คือเงินเดือนแค่ 10,000 บาทเนี่ยก็สามารถสมัครได้แล้วนะครับสำหรับสินเชื่อบัตรกดเงินสด หรือว่าเงินพร้อมใช้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีค่าธรรมเนียมในการกดเงิน ไม่มีค่าธรรมเนียมการสมัครด้วย ทุกเดือนสามารถชำระเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ขออย่างน้อยนะครับคือ 5% หรือ 500 บาทนะครับ มีเงินคืนเราสามารถโปะคืนได้ทันทีนะ ลดต้นลดดอกไปในตัวด้วย และเงินเดือนมากกว่า 15,000 บาทเนี่ยทำงานแค่เดือนเดียวคุณก็สามารถสมัครได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โดยแนะนำนะครับไปสอบถามในช่องทาง YouTube เนี่ยจะดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยตอบไป 90% ของข้อความทั้งหมดเลยนะ โดยผมอาจจะตอบประมาณวันละครั้งถึง 2 วันครั้งนะครับ แต่ก็จะพยายามตอบให้หมดเลยนะ แล้วก็รบกวนสอบถามแบบละเอียดด้วยนะครับ ให้ผมรู้ว่าคุณถามอะไรนะครับ เพราะถ้าเกิดผมไม่เข้าใจเนี่ยผมช่วยอะไรคุณไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับคนที่มีข้อสงสัยในสินเชื่อ KKP Cash Card เนี่ยสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อไปลงทะเบียน หรือโทรไปสอบถามเขาก็ได้นะครับที่ KKP Contact Center นะ 165 5555 นะครับ สินเชื่อ KKP Cash Card เนี่ยเป็นรูปแบบบัตรกดเงินสดสินเชื่อหมุนเวียนวงเงินพร้อมใช้นะครับ สินเชื่อหมุนเวียนบัตรกดเงินสดวงเงินพร้อมใช้เนี่ยจะเป็นสินเชื่อที่ให้วงเงินมาแทนเงินสดนะครับ ซึ่งเราสามารถกดเงินสดมาใช้ได้ตราบใดที่ยังมีวงเงินเหลือนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่กดเงินไม่ใช้วงเงินตรงนี้นะครับ เราไม่เสียอะไรเลยนะครับ สินเชื่อตัวนี้ให้วงเงินสูงสุดถึง 250,000 บาทเลยนะครับ แต่เวลาเรากู้นะครับ เราจะไม่ได้รับวงเงินสูงสุดนะครับ เพราะว่าทุกธนาคารเนี่ยใช้กติกาเดียวกันหมดแล้วนะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเดือนน้อยกว่า 30,000 บาทนะครับ คุณจะได้วงเงินสูงสุดถึง 5 เท่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเดือน 40,000 บาทเนี่ย คุณจะได้รับวงเงินสูงสุดคือ 200,000 บาทนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเดือนต่ำกว่า 30,000 บาทอะอย่างเช่นเงินเดือนคุณ 10,000 บาทเนี่ย คุณจะได้รับ 1.5 เท่านะครับ หรือ 15,000 บาทเท่านั้นนะ ดอกเบี้ยของ KKP Cash Card เนี่ยอยู่ที่ 25% ต่อปีนะครับ กู้ 10,000 บาทเนี่ยจะโดนดอกเบี้ยประมาณวันละ 7 บาทนะครับจำนวนการชำระขั้นต่ำนะครับ สามารถชำระได้ที่ 5% ของยอดเงินกู้รวมดอกเบี้ยนะ หรือขั้นต่ำที่ 500 บาทเท่านั้นนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมขอโฆษณานิดนึงนะครับ ผมมีทั้งช่องทาง YouTube TikTok และ Facebook นะครับ ก็รบกวนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะขอบคุณมาก ๆ เลยนะสำหรับคุณสมบัติผู้สมัครบัตรกดเงินสด KKP Cash Card นะครับ เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำสัญชาติไทยอายุ 20-60 ปี มีรายได้ประจำรวมตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป รายได้ประจำรวมต่ำกว่า 15,000 บาทเนี่ยจะต้องมีอายุงาน 4 เดือนขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดรายได้รวมตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปเนี่ย ทำงานแค่เดือนเดียวก็สามารถสมัครได้เลย มีหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้สะดวก เอกสารที่ต้องใช้ในการกู้เงินนะครับ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน 1 ฉบับ สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้สำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับ และสำเนาบัญชีเงินฝากแสดงรายได้ย้อนหลัง 6 เดือนนับจากปัจจุบันนะครับ อาชีพที่กู้ได้นะครับก็คืออาชีพพนักงานประจำเท่านั้นนะครับ เพราะว่าต้องมีสลิปเงินเดือนนะครับ หรือว่าขอใบรับรองเงินเดือนได้เท่านั้นนะ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับนอกจากเรื่องคุณสมบัติและเอกสารที่ผมคุยไปเมื่อกี้เนี้ยมันก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยนะที่ทำให้คุณเนี่ยอาจจะกู้ผ่านหรือกู้ไม่ผ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครดิตบูโรนะครับ โดยเฉพาะคนที่ยังจัดการหนี้เก่าไม่หมดนะจำนวนธนาคารที่คุณสมัครสินเชื่อเอาไว้ วงเงินที่เรามีกับธนาคารอื่น ความถี่ในการสมัครสินเชื่อ ภาระต่างๆของเรา ครอบครัว ลูก และอีกหลาย ๆ อย่างมากมายเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาสินเชื่อของธนาคารหรือสถาบันการเงินนะครับ ยังไงก็ขออวยพรทุกคนสมัครผ่านนะครับ ใครสมัครผ่านแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็จะขอบคุณมาก ๆ เลยครับ สมัครผ่านแล้ววงเงินเท่าไหร่ก็บอกกันได้เลยนะครับ มันไม่ใช่การอวดนะครับ มันเป็นการให้กำลังใจกับคนที่ต้องการเงินต้องการสินเชื่อนะครับ พอเขามาดูคลิปผมเงี้ยแล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยมีคนสมัครสินเชื่อผ่านเนี่ย เขาน่าจะลองสมัครดูบ้างนะครับ มันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ไปพึ่งสินเชื่อนอกระบบ ไม่ไปโดนมิจฉาชีพหลอกเนี่ย มันก็จะดีมากๆเลยนะครับ สมัครได้ที่ไหนบ้างนะครับ คุณสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อไปสมัครได้เลยนะครับ หรือคุณจะไปสมัครที่ธนาคารอะไรก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าสมัครผ่านลิงก์เนี่ยมันจะสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าเขาอาจจะโทรหาคุณนะครับ แต่สอบถามคุยกันนะครับ ถ้าในเบื้องต้นคุณกู้ไม่ได้เนี่ยเขาก็จะแจ้งให้คุณฟังแล้วว่าคุณกู้ไม่ได้นะ แต่ถ้าคุณกู้ได้เนี่ยเขาก็จะบอกแล้วว่าเนี่ยคุณต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างนะครับ แล้วบางทีนะคุณอาจจะไม่ต้องไปธนาคารก็ได้นะเขาส่งคนมารับเอกสารของคุณเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ สะดวกกว่าเยอะเลยนะ ก็ลองติดต่อในเว็บไซต์ดูก็น่าจะสะดวกกว่านะครับ ฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับ รบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมได้ชื่นใจนิดนึงนะครับ ก็จะขอบคุณมากเลยนะสำหรับคนทุกคนที่ฟังจบแล้วนะครับ จะกดไลค์กดอย่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเนาะหรือจะช่วยเพิ่มเติมง่ายๆนะครับ ด้วยการซื้อของผ่าน Shopee Lazada JD Central ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ จะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้หมดเลยนะครับ ยินดีรับหมดทุกอย่างเลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ถึงจะเป็นช่องเกี่ยวกับสินเชื่อนะ ผมก็ไม่ได้แนะนำให้คุณไปสมัครสินเชื่อ เพื่อเอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ เอาไว้แค่ 2 กรณีพอนะ ก็คือกรณีฉุกเฉินต้องการเงินด่วนจริง ๆ นะครับ และอีกกรณีหนึ่งคือคุณต้องการสร้างอาชีพใหม่นะครับ คุณต้องการเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างนะครับ ก็2เหตุผลนี้พอนะครับสำหรับการกู้เงินนะครับ และยังไงก็ขอให้คุณเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทางการเงินไปให้ได้นะครับสำหรับคนที่กำลังลำบากอยู่เนี่ยก็ขอให้มันจบได้เร็วๆนะครับ และยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่อุตส่าห์ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย